ทรงควานช้างนะคะเล่มนี้ กรีดร่องเลือดนะคะด้ามจะเป็นด้ามพยุง นะคะ full tang นะคะ ด้ามพยุงนะคะ full tang นะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.3 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 1.6 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่7 มิล นะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ 5.4 นิ้วนะคะ 9.4 นิ้วนะคะความยาวนะคะจะมาพร้อมฝักนะคะฝักจะเป็นฝักไม้พยุงนะคะ ฝักไม้พยุง นะคะ ติดต่อสอบถามจะได้เบอร์นี้เลยนะคะ090นะคะ923 3623นะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ชุดนี้นะคะชุดพยุง ลายเรียบๆนะคะเรียบเลย ชุดนี้นะคะชุดพร้อมฝักนะคะ 2,000 นะคะ390นะคะรวมส่ง เล่มที่สองจะเป็นมาเชเต้ เป็นทรงแคมป์นะทรงแคมป์ เล่มที่สองจะเป็นทรงแคมป์นะคะลูก ทรงแคมป์นะคะ ตัวนี้จะเป็นทิ้งผิวไฟนะลูกค้าด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ กาดทองเหลือง ปิดท้าย ทองเหลือง นะคะ ฟูแท้ง เพิ่งเสร็จ วันนี้เมื่อกี้เลยนะคะจากโรงมีดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อย่าให้ผมทำสันหยักตรงนี้ทำให้ฟรี นะคะ มา ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะ กว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่5 นิ้วนะคะ5 นิ้วปุ๊บ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียว 2,250 เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 2,290 นะคะ 2290 2250 หนึ่งวะ 2,590 2,590 รวมส่งนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว ถ้าจะทำทรงไคเด็ก PE PVC เข้ารูปแจ้งจุ๋มได้นะคะ ราคาหลังไมค์นะคะ ปุ๊บนะคะ ราคาหลังไมค์ นะคะ 2,590 นะคะ รวมส่งนะคะ แต่ถ้ารับมีดอย่างเดียวนะคะ รับเฉพาะมีดอย่างเดียวนะ ปลายทางได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำซอง ลูกค้าก็จ่ายค่ามีดก่อน <laughs> อย่างวะเนาะ นางจะออกไปบ่ลูก ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปบ่ นี่ตามมาได้ มีหัว เปิดแอร์กับบ่อยู่ นะคะ 2,590 เฉพาะมีดอย่างเดียว เหล็กแหนบนะคะ เป็นงานตีร้อน ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป เป็นงานแฮนด์เมด ต้องเข้าใจนะว่าเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เล่มเดียวในโลก มา อันนี้ 2,500 นะจ๊ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง มันแพงนำหยัง แพงนำงานแฮนด์เมดนะ เป็นงานฝีมือนะลูกค้า ไม่ใช่งานปั๊มนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นทรงนั้นทรงนี้นะ ส่งมานะคะ ลูกค้าอยากได้ด้ามแบบไหนนะคะ ทรงใบมีดแบบไหนนะคะ แจ้งได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้อง ราคาต้องคุยกันอีกรอบนึงนะคะ หลังไมค์ 11.3 นิ้ว นะ ปิดท้ายกาดทองเหลือง ด้ามไม้พยุง 2,590 นะคะ รวมส่ง เล่มที่ 3 แท้งกึ่งทรงเหน็บนะคะ ขัดขาว ด้ามไม้พยุง ฟูลแทงนะคะ ปุ๊บ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป SUP9 ก็คือเหล็กแหนบ ใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ เช็ดทาน้ำมัน นะคะ ทั่วไป 11.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง นะคะ จะอยู่ที่ 2.2 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ 6 นิด 6 พอดีเป๊ะเลย นะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ 5.4 นิ้ว เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,390 นะคะ รวมส่ง เล่มที่ 4 เล่มที่ 4 นะคะ ทรงนี้ ทิ้งผิวไฟนะคะ เหล็กแหนบนะคะ เหล็กแหนบด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทง นะคะ ทำสันหยักนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะลูกค้า ของเราลงมีดเล็กๆเด้อนะคะของเราจะเป็นลงมีดเล็กๆนะคะไม่ใหญ่ไม่โตนะคะอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะนะคะเราเน้นฝีมือนะคะ เราเน้นฝีมือนะคะไม่รัดขั้นตอนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสินค้าเอง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.8 นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาว 5.6 นิ้ว เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,290 นะคะรวมส่ง เล่มที่ 5 คล้ายๆกันนะลูกค้าแต่เล่มนี้จะต่างกันตรงที่ตรงนี้ไม่มีสัญญา นะคะแต่เล่มที่ 4 นะทำสัญญา แต่เล่มที่ 4ทำลายเรียบนะด้ามแต่เล่มที่ 5 นี้ทำฉลุรังผึ้ง นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง ฟูแทง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.9 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะมา ให้ราคาเท่ากันเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,290 นะคะรวมส่ง วันนี้ก็จะมีงานจุ่มน้องเคยเลยฟ้าไลท์นะคะมีงานแล้วก็มันจะมีลำวงใช่ไหม เขาเห็นก็จะเอาธงมาเก็บเป็นอะไรนี่นะคะ อยู่อบตนี่เดี๋ยวเสียงมันที่แซกนะจุ๋มก็เลยรีบไลฟ์ดีกว่านะคะ บ่ได้เจอจุ๋มเพิ่งนานอยู่เนาะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์นี้เลยนะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะให้ลูกค้าทักไลน์มานะคะ ทักไลน์มาแล้วก็ส่งรูปสินค้ามาจะชัดเจนที่สุดนะคะ090นะคะ923 3623เล่มที่ 6ตัวนี้จะเป็นกึ่งโค้งโบวี่นะคะมันจะโค้งแบบนี้นะลูกค้าเห็นไหมนะคะ ทรงมีดนะคะโค้งแบบนี้นะคะตรงนี้นะคะคมหลอกนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทง เหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะกว้างสุดนะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่6มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,290 นะคะรวมส่ง นะคะ แป๊บนึงนะคะขออนุญาตนะคะมีห้าวอย่างรู้ ห้าวอะไร แบบนี้ก็เล่มที่7นะคะเล่มที่7นะลูกค้า มันจะยาวออกยาวแล้วก็ หน้าจะแคบหน่อยนะคะ นะคะหน้าจะแคบหน่อยตัวนี้จะแคบลงตัวนี้จะกว้างขึ้นนิดนึงนะคะสัน นะคะ ฟูแท้งเหล็กแหนบนะคะเล่มนี้ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะเหล็กแหนบ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ อันนี้จะ12.2 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะมา ปึ๊บ12 นิ้วนะมีดเล่มนี้นะคะ12 นิ้วนะคะทิ้งผิวไฟนะคะไม่ได้กรีดนะคะทิ้งผิวไฟ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว 1,390 นะคะรวมส่ง นี่ค่ะ เล่มที่8มาเชเต้นะคะมาเชเต้ปุ๊บ มาเชเต้คือปลายจะโค้งนะคะ ปลายจะโค้งนะคะขัดขาวนะคะ จุด2จุดนะคะตรงนี้ออกแนวเรียบๆนะคะแต่ถ้าลูกค้าชอบเล่มนี้ไปทำสันหยัก พี่ขอทำสันหยักได้ไหมถึงตรงนี้ตรงนี้ โอเคฟรีให้นะคะฟรีให้นะคะด้ามไม้พยุง หมุดนะคะโมเสกรูเรเชครบนะคะโมเสกขึ้นอยู่กับช่วงนะคะถ้าเป็นงานสั่งนะคะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้ใหญ่นะแล้วแต่ท่อจะเหลือนะคะ เพราะว่าเราทำเองนะคะทุกอย่างเลย ถ้าผลิตเล็กได้ค่ะก็คือผลิตอะไรมีแต่ได้ซื้อมา ตึ๊กมาเชเต้นะคะเหล็กแหนบด้วยตัวนี้ค่ะ เหล็กแหนบนะคะขัดขาวความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะด้ามยาวนะคะ 5.8 นิ้ว นะคะปึ๊บมา เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,000 เอา390นะคะรวมส่ง 1,390 นะคะรวมส่ง วันนี้เล่มที่9นะคะเล่มที่9ปึ๊บ มาช้า ด้ามไม้พยุงโทนดำนะคะ ออกแนวเรียบเรียบตัวนี้จะเป็นคมโบราณนะคะ คมโบราณนะคะ เป็นควานช้างนะคะควานช้าง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.7 นิ้วนะคะความกว้าง กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะ อันนี้มาพร้อมฝักนะคะฝักจะเป็นฝักไม้พยุงนะคะ